ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ป่ามันผมครับ มาเบิ่งว่ามันที่ฉีดยาไปแล้ว มาเบิ่งรอบนี้ผัดคือมีมันกูดครับ มันปลูกนอกฤดูกาลครับ มันคือจั่งกูดน้อครับ ฉีดไอ้บำรุงทางใบครับ ฉีดทางใบ มันได้ประมาณหนึ่งเดือน นี่ครับ กูดครับ มันหยิกมันงอ ลำมันผมมันหยิกมันงอ ก็สวยงามอยู่ครับ สวยงาม แต่ว่าเป็นหัวนกเขาหลายดีครับนี่ เอ๊ะ เพิ่นมาเป่าให้ เพิ่นเป่าใส่ต้นมันเลยบ่รึจั่งใดครับ บ่ได้ให้เพิ่นเอาละอองมันผิวใส่ซื่อซื่อครับ มีกูดครับ แก้ไขวิธีใดน้อบาดนี้ มันก็งามเติบหนึ่งอยู่เดะครับนี่ ปลูกนอกฤดูกาลครับ มันปลูกหว่างเดือนพฤศจิกาครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นี่ก็ผ่านไปได้เดือน เดือนน้อยๆแล้วครับ เอ้ย บ่ฮอดเดือน มันหมดยังไม่ถึงเดือน ดินยังสุ่มอยู่ตัวนี้ ครับ มันผม สงสัยสิกูดทั่วไร่เลยล่ะครับนี่ แต่ว่าอีกประมาณสองอาทิตย์นี่ก็จะเอาปุ๋ย ปุ๋ยเกล็ดครับมาฉีด มาให้เพิ่นฉีดให้ครับ มัน จะเอาปุ๋ยเกล็ดมาให้เพิ่นฉีดให้ มันยังไม่ถึงเดือนครับ ยังไม่ถึงเดือน เอ้ย บ่ถึงเดือนจั่งใดเดือน วันนี้วันที่สิบ เออ มันประมาณเดือนนะ ปลูกกลางเดือนพฤศจิกา มันประมาณเดือน เดือนหน่อยๆ โอ้ พากไปก็หลงไป ต้องขอโทษขออภัยครับ มันก็เกิดให้งามดีอยู่ครับ หลังจากที่เราปลูกมันปีไปเนาะ น้ำท่วมหมดครับ บ่ได้ถอนเอา คาแต่เอ่อน้ำน้ำ น้ำมาเทื่อเดียว เกลี้ยงตับครับ ทางล่างเพิ่นก็รถไถมาไถ มาไถให้อีกครับ มาไถตากดินไว้ก่อนครับ หลังจากที่น้ำท่วมไปมันปีก็ไม่ได้ ผมก็มาปลูกใหม่ครับ ไถปลูกใหม่ นี่ลำมันเก่าพันธุ์มันบ่ได้ซื้อครับ รอบนี้เป็นลำมันอยู่บ้าน อยู่หลังบ้านผม ผมเหลือ มันโซน้ำครับ เหลือแต่ต้นมันผมก็ได้ตัดมาปลูกครับ เป็นกระโปรงเหียนครับ แนมเบิ่งก็พองามตาอยู่ครับ แต่ว่ากูดหลายครับ ปัญหามัน นี่ครับ ใบด่าง ใบด่าง ก็ปุ๋ยกบก็คงเป็นมันน้ำท่วมแหละครับ ปุ๋ยกบผม เพราะว่ามันมีหัวแล้วเนาะ น้ำมาท่วมก่อน ปีนี้ผมก็เลยลองใหม่ มันบ่ท่วมซุปีดอกนะ คิดว่า แต่ปัญหาที่เกิดก็คือ ปัญหาที่เกิด มันอายุเดือนหน่อยๆก็เป็นหัวนกเขาครับ มันใบด่างกูดครับ จะแก้ปัญหาวิธีใดน้อครับนี่ มันก็งามเติบแล้วเด้ครับนี่ มันก็สวยแล้ว มันก็เริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ คือมันเจออากาศหนาวบ่ มันบ่มีผ้าห่มบ่ โอ้ สะท้อนแสงแล้วเด้อบาดนี้ แดดออกครับ อืม เพิ่นทัง เพิ่นเป่ายานี่ เพิ่นเป่าใส่ใบมันเลยบ่ครับนี่ ใบมันรู้สึกว่าด่างลายครับ ครับ สงสัยเป่าไอ้เป่าใส่ต้นมันครับนี่ มันหย่อลงไหมครับนี่ มันกูดไหม ผมใส่ไอ้ ไอ้โฟทีนกับอีเขียวนาโนครับ ฉีดพ่น ฉีดพ่นทางใบ แต่ปุ๋ยเกล็ดยังบ่ได้ลง แต่ว่ามาเบิ่งรอบนี้บัดเป็นอันนั้นครับนี่ เป็นหัวนกเขา โอ้ นี่ครับกูดครับ มันที่สามใหม่ก็บ่เกิดครับ ผมนึกว่าแต่สาม สามมันมันสิเกิดให้ เออ บ่เห็นมันเกิดให้เลยครับ ตัวที่สาม อืม เป็นจั่งใดน้อ แนมเบิ่งก็งามงามงามอยู่ งาม แต่ว่ามันจะไอ้นั่นครับ มันจะติด ติดกูด อืม <laughs> มันกูด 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 ไถไว้ซื่อตัวนั้น กูด เอ้ย จะแก้ปัญหาวิธีไหนน้อนี่ ทำไมมัน มันกรูดอย่างนี้ ใบก็แตกขึ้นสวยอยู่นะ ย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ผมปลูกไม้นี่ก็อยู่ประมาณพื้นที่ห้าไร่ครับ ปลูกอยู่สองอาทิตย์ครับ ปลูกคนเดียวครับ สับลำมันแล้วก็แช่น้ำหมักแล้วก็เอามาทยอยปลูกครับ เฮ็ดผู้เดียว อืม มันกูดครับ เป็นโรคใบด่างบ่ครับนี่ หรือมันหนาวโพดบ่ เออ มันอย่างสวยเลยนะเนี่ย อืม แต่ยอดปลายมัน นี่ครับ ยอดปลายมันเป็นลักษณะนี้ไหมครับ พู้นแหล้วครับ ปีหน้าพฤศจิกาพู้นแหละจะจั่งสิถอนครับบัดนี้ ถ้าน้ำบ่ท่วมเดะครับ ถ้าน้ำท่วมก็คงจะถอนแหละครับ บัดนี้บ่จ่งไว้แล้ว พื้นที่ที่ปลูกมันนี่กระโปรงเหียนนี่ก็อยู่ประมาณห้าไร่ครับ ห้าไร่ ก็สวยอยู่ครับ แต่ว่ามันกูดต้องแก้วิธีใดน้อครับ ถ้าไผรู้ก็บอกแหน่เด้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ